ไม่ดีค่ะ หนูไม่อยากนั่งข้างหน้า เพราะหนูเหยียดขาไม่ถนัด
ตัวป้าทำไมเหม็นขนาดนี้เนี่ย หนูจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
ป้าขอโทษนะ
เนื้อตัวก็สกปรกเหม็นก็เหม็น ไปนั่งไกลๆไป ปันนอก
จอดหน่อยค่ะจอดหน่อยค่ะ พี่คะ พี่ช่วยหนูหน่อยค่ะ
เอ่อ ให้พี่ช่วยเลยเหรอ
พอดีหนูต้องรีบเข้าเมือง พอวันนี้หนูต้องไปสอบ ถ้าหนูไปสาย หนูต้องรอสอบใหม่อีกหนึ่งปีเลย หนูไม่อยากเสียโอกาสในครั้งนี้ไปค่ะ พี่ให้หนูติดรถไปด้วยนะคะ
อ๋อ ได้ได้ได้สิ เอ่อ แล้วพวกคุณจะเข้าในเมืองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ หนูขอติดรถไปด้วยนะคะ
ลูกป้าไม่สบาย ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ป้าขอไปเยี่ยมลูกชายป้าด้วยนะ
เอ่อ โอเคครับ ผมก็กำลังจะเข้าเมืองพอดีเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปส่งทุกคนเองครับ ขึ้นรถเถอะครับ
ป้าแก่ๆคนนี้เหม็นก็เหม็น หนูไม่อยากนั่งใกล้เขา ปล่อยให้เขานั่งรถโดยสารไปเถอะค่ะ
งั้นป้านั่งรอรถโดยสารก็ได้จ้า
เอ่อ เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าป้านั่งรอรถโดยสาร อีกนานคงจะผ่านมา ถ้างั้นเอางี้ไหมครับ เอ่อ ให้คุณนั่งข้างหน้า แล้วก็ให้น้องคนนี้กับป้าเขานั่งข้างหลัง แบบนี้ดีไหมครับ
ไม่ดีค่ะ หนูไม่อยากนั่งข้างหน้า เพราะหนูเหยียดขาไม่ถนัด
เดี๋ยวหนูนั่งข้างหน้าก็ได้ค่ะ
เอ่อ ถ้างั้นดีเลยครับงั้นเราเราขึ้นรถกันเลยครับ
ตัวป้าทำไมเหม็นขนาดนี้เนี่ย หนูจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
ป้าขอโทษนะ
พี่คะ ถ้าถึงในเมืองแล้ว รบกวนไปส่งหนูก่อนได้ไหมคะ หนูกลัวไปสายแล้วเข้าห้องสอบไม่ทันค่ะ หนูเตรียมตัวกับการสอบครั้งนี้มานาน หนูไม่อยากเสียโอกาสครั้งนี้ไปค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องสอบของน้องอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าถึงในเมืองแล้วอ่ะ พี่จะรีบไปส่งน้องเลย
ไม่ได้นะ ฉันจะไปงานวันเกิดของเพื่อน งานของฉันก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าฉันไปสายแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
การสอบของน้องเขาอ่ะสำคัญมากเลยนะ มันคืออนาคตของน้องเขาเลยนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวค่าน้ำมันฉันจะจ่ายให้คุณเอง แต่คุณต้องไปส่งฉันก่อน
นี่คุณ เมื่อกี้คุณก็ว่าป้าเนื้อตัวสกปรกแล้วก็เหม็น ผมจะบอกคุณไว้นะ ดูข้างนอกป้าเขาอาจจะแต่งตัวสกปรก แต่จิตใจเขาสะอาด ไม่เหมือนคุณ แต่งตัวดูดี แต่จิตใจสกปรก คนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม
คุณมาด่าฉันทำไมเนี่ย อ๋อ ฉันรู้ละ คุณอยากได้เงินใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะให้สามเท่าเลย แต่คุณต้องไปส่งฉันก่อนนะ
นี่คุณ ลงมาจากรถผมเลยนะ คนจิตใจสะอาดไม่ให้ตังค์ผมสักบาท ผมก็ไปส่งได้ แต่คนอย่างคุณสวยแต่รูปจูบไม่หอม ให้เงินผมเป็นล้าน ผมก็ไม่ไปส่งหรอก เราไปกันเถอะ วันนี้เราเสียเวลากับคนนิสัยไม่ดีมานานละ วันนี้ผมจะไปส่งป้ากับน้องถึงที่เลยนะครับ ผมจะไม่เก็บตังค์สักบาทเลย
It's summer somewhere, crack open the rosé. To be honest, I like it better than champagne. When the weather is warm and the days are long, it's summer somewhere, I'm already gone. It's summer.